สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซิ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนตุลาคมเป็นเรื่องที่ แปด ถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะคะสำหรับคอแฟน Series สาย dark ที่กำลังรอคอย Series เรื่องใหม่จากช่อง OCN อยู่แล้วแล้วก็ถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ หลังจากที่ช่องนี้ห่างหายผลงานเรื่องใหม่เป็นเวลาถึง สาม เดือนเลยทีเดียว โดยได้พระเอกรุ่นใหญ่พัคแฮซู หรือที่เรารู้จักกันดีจากบทพระเอกนักกีฬาเบสบอลที่ต้องถูกจำคุกในเรื่อง Prison Playbook ฟ้าพลิกชีวิตยังต้องสู้ และผลงานเรื่องล่าสุดอย่าง Squid Game เล่นลุ้นตาย มารับบทเป็นพระเอกของเรื่องนี้ด้วยค่ะ แค่นี้ก็ทำให้แฟนๆ Series สาย dark อดใจที่จะรับชมกันไม่ไหวแล้ว ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้น เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see ซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Chimera แนวของเรื่องคือลึกลับระทึกขวัญและสืบสวนสอบสวนค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นตำรวจสายสืบสังกัดแผนกสืบสวนสอบสวนคดีอาชญากรรมรุนแรง เขาเป็นคนที่ตั้งใจและมีความกระตือรือร้นในการทำงานเป็นอย่างมาก ปัจจุบันเขากำลังตามสืบคดีลึกลับอยู่โดยคดีนี้มีความเกี่ยวข้องกันกับเหตุการณ์ระเบิดอย่างรุนแรง รวมถึงคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่สั่นสะเทือนไปทั่วประเทศเกาหลีในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ซึ่งมีชื่อว่าคดีคีไมล่า เขานั้นไม่ได้ตามสืบเพียงลำพัง แต่ยังมีนางเอก เธอเป็นนักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากร และศัลยแพทย์ที่เข้าไปเกี่ยวพันกับคดีนี้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการตามไขคดีลึกลับครั้งนี้ด้วย ในขณะที่พวกเขากำลังตามสืบหาความจริงรวมถึงการจับกุมฆาตกรรายนี้ให้ได้ ก็มีอุปสรรคต่างๆนานามาคอยขวางกั้นอยู่เสมอ เหมือนเป็นบททดสอบฝีมือของพวกเขา สุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งสามคนจะสามารถตามไขความลับของคดีนี้ได้หรือไม่ และใครคือฆาตกรตัวจริงของคดีนี้ เราไปหาคำตอบได้ในจาก Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ พัคแฮซู รับบทพระเอกของเรื่อง ตำรวจสายสืบสังกัดแผนกสืบสวนสอบสวนคดีอาชญากรรมรุนแรง เขากำลังตามสืบคดีลึกลับคีไมล่านี้อยู่ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Squid Game เล่นลุ้นตายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่อง เพื่อนรุ่นน้องแถวบ้านของพระเอกที่สนิทกัน ร่วมแสดงกับพระเอกรุ่นพี่อีจองแจ นักแสดงสาวหน้าใหม่สายนางแบบชองโฮยอน นักแสดงหนุ่มวีฮาจุน และนักแสดงสมทบมากฝีมืออีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะหมดหนทางในชีวิต จึงตัดสินใจเล่นเกมเพื่อชิงเงินรางวัลสูงถึง สี่สิบห้าจุดหก พันล้านวอน แต่ต้องเอาชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพันค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สองค่ะ คิมซูฮยอน หรือคลอเดียคิม รับบทนักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากร เธอเคยถูกรับไปเลี้ยงที่อเมริกาตั้งแต่เด็ก และเคยทำงานให้กับหน่วย เอฟ บี ไอ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Monster ในปี สองพันสิบหก ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงสมทบของเรื่อง ร่วมแสดงกับพระเอกรุ่นใหญ่คังจีฮวาน นางเอกรุ่นพี่ซองยูรี นักแสดงหนุ่มพักกีอุง และนักแสดงสมทบอีกหลายท่านเป็น Series ชุดตอนยาว เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่สูญเสียคนในครอบครัวไป กับพวกชนชั้นสูงที่มีอำนาจและชอบกระทำการทุจริตในเรื่องต่างๆ เขาเรียกคนพวกนี้ว่าปีศาจ ก่อนที่จะตัดสินใจแก้แค้นคนเหล่านี้ให้สิ้นซากค่ะ คนที่สามค่ะ อีฮีจุน รับบทศัลยแพทย์ที่เกี่ยวพันกับคดีลึกลับคีไมล่า เขาถูกรับไปเลี้ยงที่อังกฤษตั้งแต่เด็กผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Mouse ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่อง รับบทเป็นตำรวจสายสืบ ร่วมแสดงกับพระเอกรุ่นน้องอีซึงกี นางเอกสาวคยองซูจิน นางเอกหน้าใหม่พักจูฮยอน และนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการร่างกฎหมายของเกาหลีในการทำแท้ง หากสามารถพิสูจน์ได้ว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์ของแม่นั้นมี ดี เอ็น เอ ของฆาตกรโรคจิตผสมอยู่โดยผ่านการเล่าเรื่องว่าคุณจะให้กำเนิดเด็กที่คุณรู้ว่าเขามียีนโรคจิตหรือไม่ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ ใครที่กำลังรอคอยการกลับมาของ Series สุด dark จากช่อง โอ ซี เอ็น อยู่ไม่ควรพลาดนะคะ กับระยะเวลานานถึง สาม เดือนกันเลยทีเดียว ที่ Series เรื่องนี้ถึงจะมา on air ให้เราได้รับชมกันค่ะ ห่างหายไปนานขนาดนี้ ป้าว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะทำให้การรอคอยของแฟนๆ Series ต้องผิดหวังอย่างแน่นอน เป็นผลงานการกำกับของคิมโดฮุน ที่เขาเคยฝากฝีมือการกำกับมาแล้วใน Series ย้อนยุคโศกนาฏกรรมความรักสุดโด่งดังอย่าง The Moon Embracing the Sun ลิขิตรักตะวันกับจันทรา และยังเป็นการรวมทีมของนักแสดงนำฝีมือเยี่ยมทั้งสามคนเอาไว้ด้วยกัน โดยเฉพาะนางเอกสาวคิมซูฮยอน หรือคลอเดียคิม นี่คือผลงาน Series ที่เธอรับบทเป็นนักแสดงนำในรอบ เก้า ปีเลยนะคะ หลังจากที่เธอแสดงไว้ในปี สองพันสิบสอง การกลับมาของเธอในครั้งนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ความเป็นจริงแล้ว Series เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่มีเหตุจำเป็นต้องเลื่อนเวลา on air ไปจากเดิม จากการที่มีข่าวเสียหายของทีมงานผู้สร้างกับทีมเขียนบท Series เกี่ยวกับปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศค่ะ ต้องคอยดูกันต่อไปนะคะว่าเรื่องนี้จะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคอันใหญ่หลวงนี้ไปได้หรือไม่ เพราะเป็นประเด็นที่แรงส่งผลกระทบโดยตรงกับตัว Series ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเรื่อง Hometown ก็ประสบกับปัญหานี้เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะมีเนื้อเรื่องที่ชวนติดตามมากแค่ไหน แต่กระแสของคนในสังคมต่างไม่เป็นที่ยอมรับ จึงทำให้เรตติ้งของเรื่องนั้นต่ำมาก และไม่มีกระแสใดๆให้ถูกพูดถึงเลยค่ะ อย่างไรก็ดีป้าอยากให้ทุกคนลองเปิดใจรับชมกันนะคะ เผื่อจะได้ไม่พลาดของดีค่ะ สุดท้ายแล้วพวกเขาทั้ง สาม คนจะสามารถไขคดีลึกลับ Chimera นี้ได้สำเร็จหรือไม่ เราไปติดตามเอาใจช่วยพวกเขากันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ทางช่อง OCN On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น สิบหก อี พี ต่อจากเรื่อง Dark Hole และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Viu ค่ะ ปิดฉากลงไปแล้วสำหรับ Series ใหม่ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คงจะปฏิเสธกันไม่ได้เลยใช่ไหมคะว่ามันช่างครบรสและสนุกทุกเรื่องเลย แถมยังอัดแน่นไปด้วยคุณภาพที่ทำให้เราแฟน Series ไม่ผิดหวัง ใครที่ยังเคลียร์ list Series เก่าไม่หมด ป้าว่าเราต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุดแล้วล่ะค่ะ เพราะกองทัพ Series ใหม่ของเดือนหน้านั้นดุไม่แพ้กับเดือนนี้เลย ยังไงก็มารออัปเดต Series จากป้าได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ต้นเดือนหน้าค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า เดือนหน้า สวัสดีค่ะ